สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีหลาบมีดแรมโบ้ครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ มีเยอะเลยนะครับนี่เพิ่งทำ เสร็จมานะครับ ยังราคาเดิมนะครับ หลาบมีด พร้อมเจียราคาเดิมนะครับ ใบละ200 บาทนะครับนี่ใบละ200 บาท หลาบมีดเปลือกมีดแถกมีด แต่ว่าชุดนี้ผมเจียมาให้แต่งมาให้ในระดับหนึ่ง ยังไม่ได้ชุบนะครับ ยังไม่ได้ชุบก็คือแบ่งปันในราคาช่าง ใครที่มีความสามารถหรือมีความรู้ด้านการทำมีด ก็เอาไปทำต่อได้นะครับนี่ในราคาถูกเลยเอาไปทำต่อได้ ถูกมาก200 บาท สันหนาด้วยนะครับ ความยาวของใบมีด โดยประมาณนะครับความยาวใบมีดโดยประมาณ10 นิ้วครึ่งนะครับ10 นิ้วครึ่ง ความกว้างอยู่ที่ 2.5 นิ้ว สันชุดนี้สันหนามาก เหมือนมีดอิโต้อะหนักจริงๆสันอยู่ที่7 มิล7 หรือ 8โอ้8แป๊บหนึ่ง7 มิล7 มิลกว่าเกือบเกือบ8นะครับ ก็เอาง่ายๆคือสันจะอยู่ระหว่าง7 ถึง 8 มิลนะครับ7 ถึง 8 มิลจะรุ่นนี้แหละครับ ถ้าเทียบกัน นี่จะ บางกว่านิดเดียวนี่นะตัวนี้น่าจะ7ตัวนี้ก็8ก็ไม่ถึงนะครับ8ยังไม่เต็มตัวนี้7เห็นไหมครับ มันแตกต่างกันนะครับ อ้าวใครที่มีความสามารถนะครับแบ่งปันในราคาช่าง เอาไปทำต่อนะครับไปเปิดคมใหม่แล้วก็ชุบแข็งแต่งทรง ราคา200 บาท ราคา200 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ อ๋อลืมบอกไปเป็นเหล็กแหนบนะครับเหล็กแหนบ เหล็กแหนบ 100% นะครับเป็นเหล็กแหนบรถ10 ล้อนะครับ 100% นะครับ สังเกต10 ล้อไม่10 ล้อคือแต่ละเล่มสันหนามากนะครับ บ้านผมเหล็กแหนบถูกนะครับ เหล็กแหนบมีเป็นพันๆหมื่นๆตันนะครับ เยอะมากครับตำบลที่ผมอยู่นะครับเหล็กแหนบ ไม่จำเป็นต้องเอาเหล็กแผ่นมาหลอกขายนะครับ สนใจทักทายมาได้นะครับ200 บาทพร้อมส่ง เก็บเงินปลายทางนะครับ สวัสดีครับ